พูดคุยกันกับคุณวรุษศิวสุริยานนท์กรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยจากบล.เอเชียเวลท์จำกัดอยู่ในสายแล้วคุณวรุษสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณศรีรัตน์ครับ
สัปดาห์ที่ผ่านมาดูเหมือนเราจะพูดถึงคำว่าจีนแล้วก็ความกังวลต่อเศรษฐกิจจีนค่อนข้างเยอะนะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นสัปดาห์ปัจจัยจากต่างประเทศมีไฮไลท์อะไรจำเป็นที่นักลงทุนจำเป็นจะต้องติดตามบ้างคะ
ยังคงเป็นเรื่องจีนอยู่ดีครับ
ค่ะ
นะ จีนนี่สัปดาห์ที่แล้วนี่ทางการ มีมาตรการอะไรที่ปรากฏว่าไม่สามารถจะควบคุมหุ้นได้นะครับต้องยกเลิกไปอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ
ค่ะ
circuit breaker หรือว่าการเข้า fix ค่าเงินหยวนที่อ่อนค่าลงตอนหลังผลสุดท้ายแล้วก็ต้อง fix ให้ค่าเงินหยวนเพิ่มขึ้นนะครับ
ค่ะ
อีกตัวหนึ่งที่ต้องดูก็คือราคาน้ำมัน นะยังลงอย่างต่อเนื่องแม้ว่าสัปดาห์ที่แล้วนั้นเนี่ย จำนวน ผู้แท่นขุดเจาะน้ำมันของอเมริกาลงอีก20เลยนะครับมันเหลือที่516เมื่อเทียบกับปีที่แล้วในเวลาเดียวกันเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ ตั้ง 1,200 กว่านะครับแสดงว่า แท่นขุดเจาะน้ำมันที่ลดลงแล้วราคาน้ำมัน ก็ยังคงลงต่อเพราะงั้นตลาดก็ยังคงมองว่ายังคงต้องจับตาเรื่องราคาน้ำมันที่อาจจะลงต่อเนื่องไปอีกนะครับ
ค่ะ
สัปดาห์นี้เนี่ย ต้องจับตา3เรื่องนะครับก็คือ1วันพุธนะครับตัวเลข export import ของจีนอีกตัวอีกละนะครับที่จะระบุให้เห็นถึง เศรษฐกิจจีนช้าเร็วอย่างไรนะครับมีทีท่าว่าจะช้าซะด้วยซ้ำนะครับ อีกอันหนึ่งก็คือ เป็นฤดูผลประกอบการประกาศผลประกอบการไตรมาส 4 และคราวนี้ก็จะเป็นของปี 2015 ด้วยนะครับ ก็จะเริ่มของอเมริกา คืนนี้นะครับเอาโคประกาศเป็นบริษัทแรกและหลังจากนั้นก็ทยอยกันบ้านเราเช่นกันนะครับแต่คงจะไปเป็นปลายอาทิตย์เข้าใจว่าน่าจะเป็นทิสโก้นะจะเป็นคนประกาศ เป็นตัวแรกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องจับตาเฝ้ามองว่าเรื่องโดยรวมๆก็ยังคงเป็นเรื่องของจีนอยู่เศรษฐกิจความวิตกกังวลเรื่องเศรษฐกิจโลกชะลอลงไปเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะ
ครับ
ซึ่งนั่นก็เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้อย่างตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ประกาศออกมาแม้จะดีคนก็ไม่ค่อยพูดถึงนะคะ
ตัวเลข non farm payroll นะครับการว่าจ้างงานนอกภาคเกษตรมันดีมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
292,000 นะครับ เพิ่มขึ้นมาจาก 200,000 กว่าๆนะ unemployment rate ก็ยังคงอยู่ที่ 5% ซึ่งต่ำที่สุดในรอบ 6-7 ปีนะครับเป็นตัวเลขที่แข็งแกร่งเลยนะครับของอเมริกาแต่ว่าตลาด ไปให้ความวิตกกังวลกับเรื่องของเศรษฐกิจโลกและจีนมากกว่านะนอกจากนั้นแล้วเนี่ยการคาดการณ์ของตลาดกลับกลายเป็นว่าผลประกอบการไตรมาส
ค่ะ
4 นะแล้วก็ผลประกอบการนับจากนี้ไปของบริษัทจดทะเบียนของอเมริกาก็จะไม่ค่อยดีนะโดยเฉพาะยิ่ง2ไตรมาสติดที่กำลังจะประกาศออกมานี้นะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวที่กดดันด้วยเหมือนกันนะครับ
ค่ะ แล้วแบบนี้ในแง่ของปัจจัยในบ้านเราอะคะตอนนี้เริ่มมีความกังวลเรื่องของแนวโน้มผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนเหมือนกันตรงนี้คุณวรุษมีมุมมองยังไงคะ
ผมมีมุมมองอย่างนี้ว่า จะมีเพียงแค่บาง sector นะครับที่เป็นห่วงจริงๆ
ค่ะ
อย่างเช่น
อืม
sector ด้านพลังงานโดยยิ่ง ด้านการผลิตและการสำรวจนะครับ พอดีเป็น sector ที่ใหญ่และมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจในวงกว้างของบ้านเราตัวเลขของตลาดด้านบ้านเราเนี่ยโดนกระทบตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็จะเป็นตัวที่กดดันนะครับแต่ว่า sector อื่นๆเนี่ยผมคิดว่ามีหลาย sector ที่ยังคงดีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นมันจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มีหุ้นบางตัวต้องเลือกกันนะครับสำหรับปีนี้ที่น่าสนใจและน่าลงทุนแต่ขณะเดียวกัน มีหุ้นอีก มากกว่าครึ่งนะครับที่คง
ค่ะ
sector ที่มากกว่าครึ่งคงต้องหลีกเลี่ยงไปก่อนนะครับstrategy ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ค่ะมาถึง Trading Idea ประจำสัปดาห์กันบ้างค่ะธีมไหนหรือว่าหุ้นตัวไหนที่วันนี้อยากแนะนำนักลงทุนคะ
ครับ คราวนี้ต่อเนื่องเลยที่กล่าวไปถึงเมื่อกี้เรื่อง
ค่ะ
strategy ก็คือเราก็มองว่าตรงนี้เนี่ยหุ้น fundamental จะเป็นหุ้นที่พื้นฐานแข็งแกร่งนะครับแน่นอนละเป็นหุ้นที่เราต้องเลือกนะครับและยิ่งทวีความสำคัญในสภาวะที่ตลาดเป็นแบบนี้เพราะว่าราคาลงเยอะนะครับ เพราะฉะนั้น strategy ก็จะไปอยู่ในลักษณะของ dividend นะการปันผลที่ดีก็ดีหรือว่ามีธีมที่บริษัทที่จะได้ประโยชน์นับจากนี้ไปเช่นธีมของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเทียบกับ US ดอลลาร์นะครับ
ค่ะ
หรือว่าการท่องเที่ยวซึ่งยังดีอะไรต่างๆพวกนี้ infrastructure การลงทุนพวกนี้ยังคงอยู่อย่างนั้นอยู่นะครับยังคงดีอยู่นะ สัปดาห์นี้เราแนะนำหุ้น SVI นะครับซึ่งจะได้ประโยชน์จากการที่ค่าเงินบาทอ่อนค่าเทียบ US ดอลลาร์นะครับ แล้วก็จะมี ก็คาดเดากันว่านะครับคาดกันว่านะครับว่าจะได้มี exchange gain นะครับเพราะรับเป็นเงิน US ดอลลาร์นะครับตัวบัญชีออกมาเป็นบาทนี้ก็ได้กำไรนะครับทางด้าน FX แต่จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ fundamental พื้นฐานของเขาก็แข็งแกร่งนะครับเพราะว่าฟื้นจาก ที่ไฟไหม้เมื่อปี 2014 นะครับกำลังการผลิตปีนี้เนี่ยจะกลับมาสู่ระดับ ก่อนที่เกิดไฟไหม้ละนะครับบวกกับเปิดโรงงานไปอีก2นะครับแล้วก็มีแผนจะเปิด production การผลิตในกัมพูชาในปีนี้อีกนะครับ แล้วก็ demand นะครับของทางด้านอิเล็กทรอนิกส์มันสวนทางกับ export demand อื่นๆตรงที่ว่า เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงไปไลฟ์สไตล์ของคนเปลี่ยนแปลงไปนะครับทางด้านอิเล็กทรอนิกส์มีความต้องการ เปลี่ยนใหม่นะมีการเปลี่ยนในหลายๆรูปแบบกล้องเปลี่ยนมือถือเปลี่ยนอะไรต่างๆพวกนี้เครื่องมืออะไรต่างๆทางด้านอิเล็กทรอนิกส์เปลี่ยน
ค่ะ
ก็เป็นตัวที่เข้ามาเสริมนะครับทำให้ SVI มี opportunity ปีนี้ที่ดีทีเดียวนะครับ เราคาดว่ากำไรนะครับอันนี้จากตัว consensus ของสมาคมนักวิเคราะห์นะครับถ้าเอาตัวที่เป็นกำไรพิเศษออกไปเพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยจะมีกำไรจะมีตัวชดเชยจาก อะไรประกันวินาศภัยนะครับไฟไหม้นะครับเมื่อปี 2014 ประมาณเกือบ 1,200 ล้านเข้ามาเพราะถ้าเราเอาตัวนั้นออกนะครับกำไรปีนี้น่าจะโตได้ประมาณสัก40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ 48% ด้วยซ้ำนะ
ค่ะ
งั้นเป็นหุ้นที่น่าสนใจนะครับทางด้านเทคนิคยิ่งแข็งแกร่งนะครับเพราะว่าเกิดสัญญาณซื้อ ทั้งในรายวันรายสัปดาห์แล้วก็ในรายเดือนนะครับหุ้นมีแนวโน้มจะทำ new high นะครับ target price ของสมาคมในครั้งที่ 6 บาทนะครับปิดเมื่อวันศุกร์5บาท15นะครับ target price ที่จะทำ new high ใหม่ของ ทางด้านเทคนิคนะครับอยู่ที่6บาท65ครับ
ค่ะได้ค่ะคุณวรุษวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ